ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาจัดทรงนะครับเวฟ110นะครับทุกคนจัดทรงแบบว่า เอาดุมย่ออะไรพวกนี้มาใส่นะครับเพราะว่าตอนนี้คืออาร์มย่นเรามีแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับตอนนี้เป็นทรงเซ็งนะครับทุกคนเซ็งนะครับ
เซ็ง
ขอโทษอันนี้คือเพิ่งตัดใหม่นะก็มาดู อันนี้ขอโทษอันนี้ที่จริงมันเหลืองๆแล้วนะครับผมเพิ่งกัดใหม่ไอ้ฝาแข็งไม่ต้องไปดูมันนะ รถยังไม่ได้ล้างครับทุกคนนะตั้งแต่ใช้งานมาจากภูเก็ตนะครับวันนั้นดันมาก็คือจอดยังไม่ได้ล้างไม่ได้เลยนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับยังเป็นดุมย่อนะดุมย่อวะ ตอนนี้นะครับยังเป็นดุมเดิมนะครับทุกคน นี่นะครับก็ ไม่ลื่นมากนะครับแล้วก็ไม่ฝืดนะครับไม่ต้องให้ฝืดนะครับผมของผมแบบว่าเน้นแบบว่า ยังไงก็ได้อย่าฝืดนะครับ อย่าให้มันฝืดพอถ้ามันลื่นก็คือลื่นนะครับก็ขี่ได้แบบนี้นะครับไม่ต้องแบบว่าลื่นแบบว่าหมุนเป็นวันในวันนี้มันเกินไป ก็เดี๋ยวมาให้ดูดุมย่อนะครับ
เช็ด
เดี๋ยว ขึ้นมา ก็อันนี้วันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยใส่นะครับดุมย่อนะ ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมครับว่าอันนี้เป็นยางเท่าไหร่ขนาดไหนครับคืออันนี้เป็นยาง 45/90 นะครับ ขอบล้อเป็น 1.2 ของมันไซนะครับแล้วก็ดุมย่อแบบว่าทั่วไป ตลาดทั่วไปนะครับ โอเค ผมก็ยังไม่เคยใส่นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาใส่พร้อมกันเลยไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทุกคนตั้งแต่ใส่อาร์มใหม่ไปนะครับ อาร์มย่นเชงนะครับทุกคนคือรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าเราใส่บูทเดิมนะครับบูททั้งด้านดุมสเตอร์แล้วก็ด้าน ฝาเบรกเลยนะครับ มันใส่แล้วมันรู้สึกมันห่างนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับตอนนี้คือใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับทุกคนมาดูนะครับ ฝั่งนี้นะทุกคนตากล้องซูมเลย ฝั่งนี้นะครับจะเป็น ดุม เป็นบูทนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบูทของดุมย่อนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น
ดุมย่อ
บูทเดิมนะครับแต่ว่าคือต้องรองแหวนเพิ่มไปนะเพราะว่ามันมีระยะห่างเพิ่มขึ้นมานะครับทุกคนผมก็งงว่าทำไม ตอนใส่อาร์มนุ้ยนะครับทุกคน อาร์มนุ้ยเรายังแบบว่าใช้ บูทเดิมอะไรพวกนี้คือได้หมดเลยนะครับแต่ว่าพอเรามาใส่อาร์มอันนี้นะครับ คือเราต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ นี่ดีนะครับว่าผมมี บูทของดุมย่อนะครับมันเลยใส่ได้แล้วก็รองแหวนไม่กี่ตัวนะครับก็ใส่ได้ เดี๋ยวผมไปเอาบูทเดิมนะครับมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยใส่ดุมย่อนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมใส่เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันนะครับทุกคนนี่นะครับ เวลาผมเอาประกบนะ จริงๆมันจะเหลือนะครับ ตากล้องย้ายมาดูฝั่งนี้ด้วย นะครับทุกคน นี่นะ ตอนนี้ผมถือปกติเลยดูนะ มันเหลือนะครับทุกคน หรือว่า ข้างในมันกว้างขึ้นหรือว่ายังไงวะ เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราเอาออกเลยดีกว่านะครับแล้วก็เราเดี๋ยวไปใส่ดุมย่อกันเลยนะครับ แล้วก็ ผมลืมถามว่า ใครเป็นแบบผมบ้างนะครับใครเป็นแบบผมเม้นมาหน่อยนะครับแล้วก็บอกหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆแก้กันยังไงนะครับก็ผมยังไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่เคยใส่พวกอาร์มเชงนะครับดูครับ มันเล็กนะครับมันเล็กมันบางนะครับแต่ว่านั่นแหละผมว่าข้างในที่จริง ความกว้างข้างในของมันก็น่าจะเท่ากับพวกอาร์มเดิมนะครับผมว่านะ ผมก็งงว่ะนะใครแก้กันยังไงก็บอกผมด้วยครับเดี๋ยวผมจะถอด ดุมเดิมออกนะครับล้อเดิมออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นล้อดุมย่อไปแทนเลยนะครับโอเคครับไปดูกันเลย
DJ Navi just
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับร้อนแล้วนะ ร้อนแล้วทุกคนดูอากาศวันนี้นะครับ จะออกไปขี่รถไล่รถอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยนะทุกคนตำรวจก็แรงฝนก็ตกนะครับทุกคนตอนนี้ผมได้ใส่เป็นบูทเดิมแล้วนะครับทุกคนลองมาดูนะครับ มันถือว่าดีขึ้นนะ แต่ก็มาถ่ายเลย ผมดึงล้อก่อน ประมาณนี้ จะมีห่างนะทุกคน ฝั่งนู้นก็ห่างนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองแหวนนะครับทุกคน ลองแหวนเอานะครับ ผมจะใช้แหวนเดี๋ยว จะใช้2ตัวนี้นะทุกคน2ตัวนี้เดี๋ยวก็ลองเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา4 โมง ผมกับน้องยังใส่ล้อไม่เสร็จเลยทุกคน แต่ว่าทรงมันก็สวยอยู่นะ โคตรเท่เลยทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน โอ้ดูสิ จอดี้ นั่นนายเหรอโอ้พระเจ้า ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะทุกคนตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้ว นะเดี๋ยวจะใส่โซ่แล้วก็ดึงโซ่เดี๋ยวผมจะดึงโซ่ให้คนดู ดึงโซ่เสร็จแล้วเราก็จะมาหมุนล้อโชว์กันเลยอะทุกคน โอเคทุกคน กว่าจะใส่เสร็จนะครับทุกคนมาดู อันนี้ก็คือใส่เสร็จแล้วนะครับทุกคน ฝั่งนี้นะครับมันจะเป็น ดุมสเตอร์เดิมเลยนะครับอ้าวคนละฝั่งกับกูตากล้อง แล้วก็มาดูฝั่งนี้ก่อนครับฝั่งนี้เป็น บูทเดิมเลยนะครับบูทเดิมบูทเดิมตัวเดียวไม่มีแหวนนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น บูทที่ว่า มากับดุมย่อนะครับ แล้วก็รองแหวนนะครับ2ตัวนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้คือยางนะครับยางเป็นของไหนแล้ววะ ยางหลังเป็นของคาโมย
เอ้ย คาได้เลยเหรอ
คาเมล โอ้ยอะไรวะ
<laughs>
อะไรวะตากล้องอะไรวะอันนี้คือยังไม่ลื่นนะครับยังไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทแล้วก็ ขี่ให้ดู ขี่บนนี้เลย อันนี้คือ dyno ของผมเองนะครับ งบประมาณไม่เท่าไหร่ครับ มาเดี๋ยวเรามาวิ่งบน dyno นะครับ
ใส่โถนะ
ไม่ต้องใส่นะครับโต้ตากล้อง เราจะมาเบิ้ลสัก ตกใจนะเฮียเราจะมาเบิ้ลสัก2ทีนะครับ แม่ดาไหมวะ
ไม่รู้
ไม่รอ เดี๋ยว
เดี๋ยว
อยู่ในเกียร์นะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเกียร์สี่ค้างไว้ก็เราคลิปนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับทุกคน
เรียบร้อย
ก็สำหรับคนที่สงสัยนะครับก็คอมเมนต์ถามกันมาได้เลยครับใต้คลิปนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม ด้วยนะครับทุกคนโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวยทุกคนต้องกันดูนะครับไปแล้ว